เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Melissa K นะครับอ่า and the Heart of Gold นะฮะก็เป็นเกมที่แปลไทยนะครับผมก็มาลองเล่นกันเลยในเกมใน part ที่สองแล้วนะโอเค วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเราทำอะไรวะ อย่าดูสิ เราต้องไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอดูหน่อย ลืมละชิบหายอ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว เราต้องเข้าไปที่ ช่องมืดใช่ไหม โอเคแล้วเราต้องใช้ไฟฉายใช่ปะ What the fuck อ๋อต้องถือแบบนี้แล้วก็ส่องโอ้เย่ ดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อเราต้องเก็บชิ้นส่วนโอเคได้เลย มา อะไรมันจะ easy แบบนี้ รูปสัตว์โคตรเยอะ อือหือ โอเคได้เวลาหาแล้ว อยู่ไหนบ้างนะ นี่ไง แล้วก็ด้านบนอีก แล้วก็นี่อีกโอ้โห รวดเร็วรวดเร็วทันใจ โอ้เย่ โอ้โหแม่งประกอบ What the fuck โคตรเท่ เอาลงไม่ได้แหละ หมายจะแคปหน้าจอสักหน่อย อ่าได้แล้วโอเคครับ รู้สึกว่าจะได้เจ้า อ่าครึ่งหนึ่งของภาพวาดแปลก แปลกที่ดูคุ้นๆเคย บางทีมันก็ไอ้นี่เร็วไปนะฮะ เดี๋ยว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  บางทีแบบพวก ซับมันก็ไวเกินนะฮะอ่านไม่ทัน อ่า ไม่เป็นไรเนาะ โอเคห้องนี้ก็คงจะไม่มีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวจะออกแล้วโอเค เราลองมาดูตรงนี้กันดีกว่า ไม่ได้แหละ เวนะ ภาพวาดที่แปลก เฮ้ ในนี้ไม่มีอะไรเหรอมันต้องมีสิ What the fuck What the อืมก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าคงจะมีแค่นี้แหละโอเคไปไปดีกว่า นี่เปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โห โอ้เย่ สวัสดีครับผมคุณเป็นใคร มีการไหว้รูปเลยนะ ถ้ามีวัฒนธรรมเหลือเกิน สวัสดีครับ
What's the matter, Melissa?
เป็นอะไรไปเมดิซ่า
This painting.
ภาพเขียนนี่
It's the Ramakien,
นั่นเป็นภาพรามเกียรติ์ ตำนานเก่าแก่
an old legend.
You must think I'm crazy.
คุณต้องคิดว่าฉันบ้าแน่ๆ ฉัน ฝันแปลกๆช่วงนี้
I'm having strange dreams.
The Wat Phra Kaew Temple.
วัดพระ แก้ว อะไรนะ
The original painting is there,
ภาพเขียนต้นฉบับอยู่ที่นั่น
and the young monk
และเณรน้อยก็เป็นหนอนหนังสือ
loves its library. Just like you, I believe.
เช่นเดียวกับคุณนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น
I dreamt of an image I have never seen.
ฉันฝันว่า ฉันเคยเห็นอะไรมาก่อน
This is just a piece of a map.
นี่เป็นเพียงชิ้นส่วนของ แผนที่
It may lead us to the boy.
มันอาจนำเราไปสู่เด็กคนนั้น มันให้ตังมา <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
Don't worry.
อย่ากังวลเลย
Your instinct is usually a good guide.
สัญชาตญาณ ของคุณมักเป็นตัวนำทางที่ดี
Thank you.
ขอบคุณนะ
You mentioned a legend.
คุณกล่าวถึงตำนานใช่ไหม
Yes.
ใช่ มันเริ่มต้น ด้วยกาลครั้งหนึ่ง
Begins with once upon a time. Fair Queen Nang Sida was wandering in the forest.
นางสีดา ผู้ทรงธรรม พัด ทศกัณฐ์ กษัตริย์แห่งยักษ์
Tosakan, the Demon King,
อยากได้เธอมาครอบครอง
desired her for his own
และได้ลักพาตัวเธอไป
and snatched her away.
และได้อ่าพระรามเสียใจสามีของ ของเธอเสียใจมาก
Her husband, King Phra Ram, was devastated.
แต่หนุมานผู้จงรักภักดี
But his devoted Hanuman, the mighty ruler of monkeys, offered to help.
ผู้เป็น เหนือลิงทั้ง ปวงขออาสาช่วยนางสีดา
He was so powerful that he could extend his tail
หนุมานชันสมรผู้ไร้ เทียมทานที่สามารถ
across a mountain
ข้ามภูเขาเพื่อให้กองทหารของตนข้ามไปได้
for his forces to cross.
What the fuck เร็วไป
They got to Tosakan's city,
จนพวกเขามาถึงกรุงลงกาเมื่อทศของอ่า
Lanka, which they conquered with ease.
ของทศกัณฐ์เว้ยซึ่งพวกเขาเอาชนะได้อย่างง่ายดาย
But Nang Sida was nowhere to be found,
แต่ไม่มีการปรากฏตัวของนางสีดา
and Tosakan seeked revenge. Hanuman grew as big as a mountain
หนุมานแปลงกายใหญ่เท่าภูเขา
to protect his king.
เพื่อปกป้องพระรามบางทีมันเร็วเกินอ่านไม่ทันการสู้รบที่เลี่ยงไม่ได้
Battle was inevitable. King Phra Ram led his troops to war.
พระรามจึงนำทัพ เข้าสู่สงคราม ว้าว ตำนานกล่าวว่า พระรามได้ฆ่า
The legend says Phra Ram killed Tosakan
ทศกัณฐ์ ด้วยลูกศรทองคำ
with a golden arrow in the heart, which released Nang Sida
ปักที่หัวใจ ซึ่ง ปลดปล่อยนางสีดาออกจาก คุกที่ซ่อนนางไว้
from her hidden prison.
หัวใจของทศกัณฐ์ถูกขังไว้ชั่วนิรันดร์
Tosakan's heart was locked away for eternity.
โอ้โห บางทีมันก็เร็วไปนะครับ เป้าหมายใหม่ที่ห้องสมุดของวัด โอเคครับ บางทีมันเร็วเกินไปนะ ผมอ่านไม่ทัน อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเร็วมากนะครับ ผมก็เลยต้องแย่หน่อยนะฮะ แม่มันจะไรจะเร็วขนาดนั้น โอเค ห้องสมุดของวัด ฉันต้องการทำตามสัญชาตญาณของฉันและหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพนิรมิตเหล่านั้น รามเกียรติ์ห้องสมุดเณรน้อย รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องรามเกียรติ์เลยนะเนี่ย <coughs> ไปกันใหญ่แล้ว ห้องสมุดมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ห้องสมุด ห้องสมุด What the fuck ห้องสมุดอยู่นี่ปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนอ่ะ ในนี้ปะวะ นี่มันห้องนอน What โอเค ขอเฉลยได้ละกัน อ๋อ อยู่ต้องเข้ามาที่นี่ อ๋อ ได้เตะแผนที่ เยี่ยมมาก วันนี้เอาละครับ เรามาเรียงแผนที่กันเถอะ โอเค เราต้องต่อแบบไหนเนี่ย เอ่อ มันต่อแบบนี้ โอเค ได้แล้ว อืม ส่วนตรงนี้ก็คงจะ อืม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า ผมคิดว่า ไออันนี้ต้องอยู่ริมสุดอย่างนี้ ผมว่าอย่างนั้นนะ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน แบงคอกอยู่นี่ What the fuck นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค แม่น้ำต้องมารวมกันแบบนี้ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้เย่ คลิกไปที่ตรงนี้เหรอ มี อะไรอ่ะ
That'll make up for my rather average sense of direction.
มันทำให้ฉันตัดสินใจง่ายขึ้นในทิศทาง อ๋อ มีการปักหมุด อ่า ปักเป้าหมายนะฮะ คฤหาสน์ที่สมบูรณ์แล้ว ตอนนี้เราจะไปที่ไหนก็ไม่รู้ ผมอาจจะอ่านลนๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอ้ได้อะไรมาไม่รู้ เพชรเพชร อะไรวะเนี่ย หิ่งห้อยเหรอ สวยมากครับที่นี่ โอ้โห สวยงามอ่ะ สวยมากเลย โอเค เขาให้ดูตรงเนี้ย รูปปั้นเจดีย์วิหารหลวง โอเค มันล็อกไว้นะ งั้นเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ อย่าซ่อน มันไม่เนียนเลย เอ๊ะ ทางไหนวะนั่นน่ะ อะไรอ่ะ วัด ผ้ามันวาว เข้าไปได้ปะอ๋อไม่ได้เหรอ What the fuck ต้องทำอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะ ช้างสวัสดีครับผม เข้าไปข้างในนี้ได้ปะโอเค ไม่สามารถบุกรุกเข้าไปได้นะครับ อะไรอ่ะ เหมือนกรอบรูปเหรอ เอาผ้าใส่ได้ปะเนี่ย เอาไปฉายส่องได้ปะ <laughs> เอาไปฉายส่องได้ไหมเนี่ย มีอะไรบ้างปะเนี่ย ไม่มีใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยว ค่อยเคลียร์ทีหลังแล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาดูทางรูปปั้นกันสักก่อน อ่า ทางนี้นะครับ โอเคปะ โอ้ นี่มันวัดพระแก้วนี่เอง
Strange. This place looks just as deserted as the manor.
แปลกสถานที่แห่งนี้มีลักษณะเช่นเดียวกับคฤหาสน์ร้าง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย การแปลที่ค่อนข้างแม่นยำ ความรักของทศกัณฐ์จึงมาถึงในภายหน้า วันพิเศษของปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด สู่หลุมฝังศพอันเก่าแก่ที่สุด เหล่าศัตรูจะไปถึงสวรรค์ และต้องเก็บไว้ไกล เพื่อที่เทวทัตจะได้ตอบสนอง คำพยากรณ์ เมื่อทศกัณฐ์นำมิตรของเรากลับมา เหล่าสาวกรอคอยการกลับมาที่ไม่มีใครสามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้ จะไม่มีพลังอำนาจใดชนะพวกเขาได้ โอเค นี้เป็นเรื่องของรามเกียรติ์นะครับ แต่คือว่ามาดูส่วนนี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรขาดหายไปนะครับตรงนี้ รู้สึกว่าเราต้องเอาไปใส่ใช่ไหม <coughs> โอเค เราก็ต้องหา โอ้ รูปปั้นยักษ์ น่าประทับใจจังเลย เป็นยักษ์สองตนนะครับที่อยู่ฝั่งนี้ แต่อีกตัว เราไม่สามารถซูมเข้าไปได้ โอเค เจอของแล้วอย่างหนึ่ง มันล็อกเอาอีกแล้ว มันล็อกทำไม ลองเข้าไปดูด้านในสิ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ What the fuck หรือว่าเราต้องให้แสงมันเข้ามาพร้อมกัน What เราจะขอดูดิ มันเป็นอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ What the fuck ไหนไหน เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ทำยังไง มันเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลย อ๋อ เราต้องแก้ปริศนาตรงนี้ด้วยเหรอ แก้ทำไม อ๋อ ลงได้ปะเนี่ย โถ ต้องอันนี้ด้วย โอเค ได้เพชรมาแล้ว โอ้เย่ วัตถุมีประโยชน์ด้วย โอเคครับ ช่างมัน เอาไว้ที่หลัง อืม เข้าไม่ได้แล้วนะ สวัสดีครับ มียักษ์แถวนี้ด้วยเหรอ ไปไม่ได้เหรอ โอเค งั้นออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปทางไปเคลียร์ประตูนี้ก่อน อ่า ไปดูตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันพลาดอะไรไปนะ กิ้งก่า ไปคุยดิ พลาดอะไรไปวะ มันก็ไม่น่าพลาดนะ อืม ไปฉายส่องนะ ไม่ใช่แล้ว ไม่น่าใช่ โอเค งั้นลองไปเคลียร์ก่อน ประตูหน้ามันเข้าไม่ได้แน่นอน อืม ต้องถ่ายลองออกประตูนี้ ดูสิ โอเค ต้องขออภัยด้วยนะ ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง ต้องเอาไปฉายส่อง โอ้ นี่รูปหนุมาน โอ้โห สวยงามมากอะ รามเกียรติ์นะฮะ โอเค วัด อ๋อ เราต้องเอาไปใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่คืออะไร อืม ไอ้ส่วนนี้มันคืออะไรกันแน่ อ๋อ มีชิ้นส่วนนี้ด้วย โอเค ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คงต้อง อันนี้ใส่อันนี้ ส่วนอันนี้ใส่ไหนเนี่ย อ๋อ เจอเขี้ยวละ โอเค เขี้ยวใส่ไป ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนี้ <laughs> ใส่อะไรเนี่ย อืม <coughs> อันนี้มันชิ้นส่วนอะไรวะ อ๋อ ตรงหัวจุกนี่เอง นะครับผม มีตรงไหนวะเนี่ย มีอีกแหละ นี่ไง โอ้โห แบมือละ เจอของ โอเค เยี่ยมมาก ขอบคุณครับผม แม่ งั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ โอเค เรารู้ เราได้เวลาเคลียร์ของแล้ว อืม มาทางนี้หน่อย นี่เอาไปใส่ แล้วก็เปิด อือหือ ผมว่านะ มันเราต้องเรียงนะ เดี๋ยวนะ พญานาค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มา เอาพญานาคมาไว้นี่ก่อน นี่ เอาปลาไป เดี๋ยวนะ เราต้องเอา โอเค อย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บ อืม เดี๋ยวนะ โอเค ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ โอเค หนึ่งชิ้น ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะ โอเคครับ เอาปลาไปก่อน What the fuck ถ้าดึง เอาช้างไป เอาปลาไป โอเค อันนี้ต้องดึงมันอย่างนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวนะ ไม่ได้วะ มันไม่ตรงล็อกกัน ถ้าจะให้ตรงล็อกกันนี่เดี๋ยวนะ ปลา อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาปลาไปทางนี้ เอาปลาไปก่อน ก็เอาหงมา เอาช้างไป อืม ไม่ได้ ไม่ได้ อืม เดี๋ยวนะ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอเคลียร์กันนิดนึง อ่า ตรงนี้โล่งโล่ง โอเค ไปได้ ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย ประตูเปิดแล้วว่ะ ประตูเปิดแล้ว โอ้ มีหลวงพ่อยืนอยู่ด้วย โอเค อันนี้คือเป้าหมายนะ อ๋อ นี่ไง สงสัยว่ากล่องเหล่านี้มีอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าจะมีสัญลักษณ์ อะไรอะ มงคลอันเก่าแก่อยู่บนกล่องเหล่านั้น อ๋อ สัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะ จะลองไปดู ได้อะไรมาด้วยก็ไม่รู้ คงจะต้องใส่ นี่ไง โอ้เป็นรูปวัดโพนะครับเป็นพระนอน อ่า ต้องเก็บไว้ แล้วก็มีด้านบนด้วยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ย อะไรเนี่ย ที่ลมหายใจเฮือกสุดท้าย เทวทัตได้บอกให้เหล่าสาวกทั้งห้าทำตามคำสั่งเสีย งานแรกของเขาคือหาหัวใจของทศกัณฐ์ และอยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้าตลอดชีวิต ต้องว่องไวดั่งลมและโปร่งใสดั่งสายน้ำ เหล่าสาวกของพวกเขาจะคอยเชื่อฟังและ รอคอยการกลับมาของอาจารย์ ในพันปีข้างหน้าเพื่อเป็นที่รู้กัน พวกเขาได้สร้างสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ไล่ออก ที่เขียนอ่าน เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ก็เป็นรูปต่างๆนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม โอเค อย่างตอนนี้เราคงคุยกับไอ้เจ้า <coughs> ขออภัยครับผม คอแห้งเลย คุยกับคนนี้ก่อน
Our young monk fancies Buddha statues.
เณรน้อยของเราชื่นชอบพระพุทธรูป
This drawing.
ภาพเขียนนี้ คือพระพุทธเจ้า
It's a Buddha. A lying Buddha.
พระพุทธไสย
It reminds me of...
ไสยญาติอะไร มันทำให้ผมนึกถึง
It must be...
มันต้องเป็น
In Wat Pho,
ในวัดโพ
there is a giant
มีพระพุทธรูปใหญ่ยักษ์ ทำจากทอง
in gold. The boy often goes there.
เด็ก มักจะไปที่นั่น
The temple was probably closed due to our tragedy.
วัดอาจจะมี การปิดเนื่องจากโศกนาฏกรรมของเขาของเรา
There was once a passage through.
ครั้งหนึ่งเคย มีทางเดินแต่
A secret passage, sealed off.
ทางเดินลับ ถูกปิดไว้
The door was in front of the library.
มีคนพูดว่า เคยมีประตูอยู่ด้านหน้าของห้องสมุด วัดมันมันเร็วอะไรขนาดว่าอ่านไม่ทัน โอเค เป้าหมาย เป้าหมายใหม่นะ โอเค โอเค เป้าหมายใหม่ อีกแล้วแหละ อ่า เดี๋ยวนะ ขอคุยกับ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด โอ้ เจอกุญแจด้วย เอาผ้าแปะได้ป่าวเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะฮะ โอเค พวกนี้คงจะไม่ได้ อะไรอ่ะ ขาวๆ
A page of the legendary Kama Sutra.
อะไร อ่ะ
Not very useful.
หน้ากาม กามสูตร ไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะ อะไรวะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อืม ด้านบนก็ไม่มีอะไร ไปหาพระอาจารย์ดีไหมเนี่ย หิ่งห้อยมันบินทำไมเนี่ย พระอาจารย์ครับ หุ่นขี้ผึ้งของพระอาวุโส หุ่นนี้ดูเหมือนจริงมากเลย อ๋อ เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ กิ้งก่าช่วยอะไรได้บ้าง อ่า น่าสนใจ มีประตูอยู่ด้านหลังเขา อะไรเนี่ย อืม ต้องอะไรวางไว้บนมือวะ อ๋อ มันสามารถดูได้ เก็บไม่ได้เว้ย รูปปั้นมังกร อ๋อ มันเลื่อนได้เหรอ ไม่รู้อะ ต้องเฉลย โอเค เปิดหนึ่งนิ้ว อย่านะ เราต้อง ต้องบิดอะไรอีกแน่ อ๋อ เราต้องค่อยๆบิดแบบนี้นี่เอง แม่ ต้องให้มังกรมันกลับเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนะ ตัวไหนที่ไม่ไม่คงที่วะ โอเค เนี่ย ก็ให้มันคงที่แบบนี้ ไม่ได้แหละ แล้วจะบิดยังไงให้คงที่วะ เฮ้ อ๋อ นี่ไง โอเค ได้ ได้แล้ว ได้เพชรมา หนึ่งก้อน แถมมีประโยชน์ด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ยังไม่เคลียร์ รูปไปเนี่ย มันต้องเอาอะไรไปใส่ ไม่ใช่วะ หรือว่าเราต้องออกไปหาข้างนอก โอเค เดี๋ยวลองออกข้างนอกแล้วกัน ตรงด้านล่างยังคืออะไรวะเนี่ย เออ ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย เอาไปฉายส่องได้หรอ เผื่อมีอะไรแบบ เปลี่ยนแปลง อืม บานนี้ก็ล็อก จะล็อกไปไหน ขอเฉลยแล้วกันนะ โอเค ก็ถูกแล้วนี่หว่า งั้นต้องทำอะไรบางอย่างกับมัน เอาผ้าปู เอาเพชรโยนไป อ๋อ เพชรห้าเม็ดใส่ไป ประมาณนั้น โอ้โห เป็นทางลับใต้ดิน What the fuck โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย อืม ไม่อยากเอามือใส่เข้าไปใช่ไหม กินก่าไปเอาให้หน่อย <laughs> สามหนึ่งสองสี่ สามหนึ่งสองสี่คืออะไร เอาละเรามาว่ากันตรงดีตรงๆดีกว่า สิ่งนี้มันน่าจะเป็นการเรียงตัวเลขอะไรบางอย่าง การเรียงตัวอะไรบางอย่างนะฮะ ไปฉายส่องดูสิ มีผี มีโครงกระดูก งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน นี่ไง โอเค เจอกระดาษด้วย บันทึกการวิจัยของดอกเตอร์ฟอนดี ผมชื่อ อ่า ด็อกเตอร์ฟอนดี ผมได้รับคำสั่งจากท่านอาจารย์ของตระกูลผมให้สร้างสิ่งนี้ หวังว่าความรู้อันละเอียดของผมในทางชีววิทยาศาสตร์ อ่า การแพทย์นะฮะ จะได้ช่วยเติมเต็มเรื่องน่า น่าสะพรึงพึงนี้ และผมต้องบอกว่าเป็นงานที่ตื่นเต้น เริ่มกันที่ประวัติย่อของผม ผมเคยเป็นศาสตราจารย์ตอนอายุสิบแปดและ อื้อหือ ก็คงแบบว่าอาจจะงงๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลำบาก ไอ้ฟอนต์ ฟอนต์ตัวหนังสือมัน มันยากนิดนึง อ่านลำบาก เฮ้ยมันเข้าไปได้วะ มันก็ไม่มีอะไรนี่วะ อืม เดี๋ยวนะ ดูด้านข้างได้ป่าวะ อันนี้มันด็อกเตอร์ฟอนต์ป่ะเนี่ย นอนอยู่เนี่ย ไม่น่าใช่ อืม ตามพื้นน่าจะมีอะไร ไม่มีใช่ไหม เวียนนะ ไฟฉายส่องไม่ได้เหรออืม ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวลองเฉลยแล้วกัน ต้องกลับไป อ๋อ ต้องกดกลับตรงนี้ นึกว่ากลับไปไง เข้าไปได้บ้าง ในตรงนี้ไม่มีอะไรนะ อืม ลองกลับไปด้านนอกแล้วกัน ทางเข้า ไม่ได้เหรอ อะไรอ่ะ นี่คือเรื่องราวของเทวสัตว์ ผู้ซึ่งเป็นญาติเจ้าชายสิทธัตถะ และเป็น พระพุทธโคดมในเวลาต่อมา ที่เรารู้จักกันในนามของพระพุทธเจ้า เทวทัตได้ร่ำเรียนไสยศาสตร์มืดและพัฒนาอิทธิอิทธิฤทธิ์โดยวิชามนต์ดำ แผนลับของเขาคือโค่นล้มพระพุทธเจ้า และนำพาโลกโดยการนำทศกัณฐ์กลับมา เขาพยายามกระทำอนันต์ อ่าอนันตริยกรรมต่อพระพุทธเจ้า ถึงสองครั้งโดยการ อะไรวะ โดยการกลิ้งหินให้ทับพระองค์ และส่งช้างนาคา นาคาคีรีมาทำร้ายพระองค์ แต่เขาก็ล้มเหลวทั้งสองครั้ง และได้ตายอย่างอนาถด้วยวิบากกรรมอันเลวร้ายของเขา แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง และได้สร้างเหล่าสาวกชั่วร้ายไว้ในขณะเดียวกัน โอ้ยผมอาจจะอ่านลนๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ ผมรู้สึกว่าตาเริ่มเบลอแล้วนะครับแหม่เพราะว่าผมจะเริ่มเฉลยเร็วขึ้นเห็นนะ เพราะตาเบลอไง โอเคครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค ก็มาเคลียร์กันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวสักพักผมก็ต้องไปแล้วนะครับ โอเค ก็ไปหาจับผีเสื้ออีกแล้วกูโอเค ในจุดนี้ก็คงไม่มีอะไร What the fuck <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ เอาฉายส่องได้ปะวะ ส่องหน้าอะไรประมาณนั้น ไม่มีอะไรเนาะ ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไร ไปจับผีเสื้อได้ไหม ได้ไหม ไปจับหิ่งห้อยหรือยังไง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนอะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะ ถ้าผมอ่านผิดหรืออ่านถูกหรืออ่านไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ เพราะตอนนี้ผมก็ตาลายแล้วนะครับผม <laughs> ต้องขอพักก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย